สีชายชล บอนสีอีกหนึ่งชนิด เป็นราชินีไม้ใบตระกูลบอนสี ซึ่งเป็นบอนสีที่แผลงมาจากอัปสรสวรรค์ เรียกกันในลักษณะอีกอย่างว่าบอนป้าย มีลักษณะทรงใบรูปคล้ายหัวใจ ปลายใบแหลม กระดูกใบสีขาว มีจุดสีขาวอยู่บนสีเขียว บางใบมีลักษณะสีแดงป้ายบนใบ ได้รับรางวัลการประกวดที่สวนหลวงรเก้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พามาชม บอนสีนะครับ บอนสีไทยนะครับ ชื่อว่าชายชลนะครับบอนตัวนี้ชื่อว่าชายชลนะครับ โดยลักษณะเด่นของใบนะครับ ใบก็จะมีลักษณะทรง รีรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนของสีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็มี ป้ายที่เป็นสีแดงนะครับ สีแดง สีแดงนี่ก็จะมี สีที่มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับตาม เขาเรียกว่าตามสายพันธุ์นะครับ ตาม แหล่งที่เขาเกิดมานะครับ หรือว่าตาม พ่อแม่ของเขาเนาะ อันนี้ลวดลายก็จะเป็น ลายสีแดงนะครับ ที่ป้ายอยู่บนสีเขียวนะครับสำหรับบอนสีนะครับ บอนสีต้นนี้นะครับก็คือ บอนสีชายชลนะครับ วัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกก็จะมีนะครับโดยหลักๆนะครับก็จะเป็น ใบก้ามปูนะครับ เป็นดินใบก้ามปูนะ ส่วนใหญ่คือบอนสีนะครับ บอนสีจะชอบในในเรื่องของความ โปร่งร่วนซุยนะครับ เนื่องจากว่ารากรากของเขาเนี่ยเป็นรากที่ค่อนข้าง ละเอียดนะครับ เป็นรากฝอยเล็กๆนะครับ ที่จะหากินนะครับ หากินชอนไชได้สะดวกนะครับ ถ้าดินแน่นเกินไปนะครับ ดินแน่นเกินไปก็จะทำให้ บอนสีนะครับ บอนสีก็จะไม่สามารถหากินได้ เติบโตเท่าที่ควรนะครับ ก็จะหากินได้ ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยทำให้ ในลักษณะของการ เจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งบอนสีต้นนี้นะครับ เป็นบอนสีชายชลนะครับ สำหรับต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ เป็นบอนนอกตู้นะ เป็นบอนนอกตู้ที่ไม่ใช่ บอนในตู้นะครับ แต่ก็ยังคงความ สีสดสวยงดงามนะครับ ก็ยัง ได้ได้รายรายละเอียดนะครับ รายละเอียดของ บอนสี ซึ่ง ข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างการเลี้ยงในตู้อบนะครับ ตู้อบ กับกลางแจ้งนะครับ ซึ่งตู้อบเนี่ยก็จะให้ความ สีสันที่ สดนะครับ ก็จะก็จะมีสีสีที่สดนะครับ สด สดกว่านี้เนาะ แต่สำหรับบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้เนี่ยก็จะได้ความแข็งแรงนะครับ ได้ความแข็งแรงแต่ ใบนะครับ ใบที่แตกแขนงแตกกิ่งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ ก็คือก็จะมีใบ ลักษณะของใบที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ แต่ละต้นนะครับ แต่ละต้นแต่ละหน่อเนี่ยก็จะมีประมาณห้าใบถึงหกใบแค่นั้นเองนะครับ แต่สำหรับบอนที่บอนสีที่อยู่ในตู้นะครับ ก็จะมีลักษณะของ ทรงใบนะครับ ทรงใบที่ ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ แล้วก็มีทรงใบที่ มีใบที่มีขนาด เยอะกว่านะครับ ก็อาจจะมีเจ็ดใบถึงแปดใบนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ในสภาพอากาศแวดล้อมที่ ไม่ได้อยู่ภายนอกนะครับ ซึ่งภายนอกเนี่ยก็จะมีทั้งร้อนนะครับ สภาพอากาศร้อน สภาพอากาศแห้ง หรือว่าฝนเองก็ดีนะครับ จะทำให้ ตัวบอนสีเนี่ยปรับสภาพตัวของเขาเนี่ยได้ไม่ดีพอนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะของบอน สีนะครับสำหรับการ การเลี้ยงบอนสีคนที่นิยมเลี้ยงบอนสีนะครับอ่า
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆ ทั้งพากินพาเที่ยว ความรู้เรื่องการดูแลต้นไม้ไม้ประดับ ฝากด้วยนะครับ